สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดียามเย็นกับเย็นวันเสาร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดนัด ทิพย์เกสรนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านใน ของตลาดกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ นะครับแถวนี้ เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ นี่ครับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ก็จะมีร้านขายข้าวแกงขายทั่วไปนะครับ ฝั่งนี้ ก็จะมีขายผักขายผลไม้ต่างๆนะครับ ตลาดกว้างมากนะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นร้านขายผัก ตรงนี้ก็จะเป็นขายหมูขายไก่ ไหนๆได้มาแล้วก็พาเดินให้ทั่วเลย เขาจะแยกเป็นโซนเป็นโซนไหมครับ โซนขายผักขายอาหารทะเล ขายหมูขายไก่ขายหมูก็จะเป็นฝั่งนี้ ไปแล้วอ่ะ แม่ซื้ออะไร เดินถ่ายของเรา ตรงนี้จะเป็นอาหารทะเลนะครับ เป็นอาหารทะเล นี่ขายปลาขายผักนะครับฝั่งนี้ ของเยอะมากนะครับในตลาดนี้ ก็ของที่แบบกินเลยก็มีนะครับเป็นอีกโซนนึงนะครับ โซนฝั่งนี้จะเป็นอาหารที่กินได้เลย ตรงนี้จะเป็นร้านผลไม้นะครับ เดินไม่ทั่วหรอกครับวันนี้เดินพอแค่คร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังจะพามาเดินใหม่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแมงกีนูนขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่ๆ FC เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมงกีนูนด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ